ร้อง
ไปแล้วไม่ใช่เหรอเออ
ร้องเมียวเมียวเดียวเดียวก็มา เข้ามาเข้ามาคลอ
เดี๋ยวนะตรงไหนโซโล่นะเมื่อกี้ ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เขียนเลย
โซโล่
ต่อ
ร้องเมียวเมียวเดียวเดียวก็มา เข้ามาเข้ามาคลอกับเธอ เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงาก็แปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ รักกับฉันไม่เปลืองอะไร เลี้ยงเอาไว้ในใจสักคน รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่เธอต้องแค่เธอดูแลด้วยรักและปลาทู
มีโซโล่ไหม
ถ้าเธอจะไม่มีนะครับต่อนะครับ
อ่าโอเค
ถ้าเธอจะขอฉันก็ให้กอดขอฉันก็ให้กอดจะหาน่ารักกว่านี้มีอีกไหม เลี้ยงฉันแล้วไม่เสี่ยงเลี้ยงฉันแล้วไม่เหนื่อยถ้าเธออารมณ์ดีๆจะคอยมาร้องเมียวเมียวทั้งวัน คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว เลี้ยงไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอก จะคอยทำตัวน่ารักให้เธอดู ร้องเมียวเมียวเดียวเดียวก็มา เข้ามาเข้ามาคลอกับเธอ เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงาก็แปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ รักกับฉันไม่เปลืองอะไร เลี้ยงเอาไว้ในใจสักคน รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่เธอดูแลด้วยรักและปลาทู ร้องเมียวเมียวเดียวเดียวก็มา เข้ามาเข้ามาคลอกับเอ้ย ไม่ใช่แล้วครับเมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงาก็แปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ
เมียวเมียวเมียวเงา
รักรักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่เธอดูแลด้วยรักและปลาทู
อันนี้มีเมื่อกี้มีแอบดูตรงนี้มั้งปะ
มาครับ
ดูแต่ตอนขึ้นต้นใช่ไหมโอเค
ผมดูแต่ตอนขึ้น
งั้นครูเก็บอันนี้
เอาแล้วโดนยึดแล้ว
เออ ยึดแล้วอันนี้
เออโดนยึดแล้ว
ดูแค่ตัวหน้าพอ มีโซโล่อันเดียวนะ
ครับ
โอเค อ่ะลองอีกทีหนึ่งนะ
ตรึง
มันจะมีเนื้อที่คล้ายๆกันสองอันอะที่มันเป็น
ข้างล่างใช่ไหมครับ
ที่มันจะงงไอ้ตรง เลี้ยงไม่อะไรนะ
รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอก
เอออันนั้นจะต่อจากคำว่ารักกับฉันไม่เปลืองอะไรเลี้ยงเอาไว้เออใช่
แค่แค่ข้างหลังนะครับผม
นะ
จะคอยทำตัวน่ารักให้เธอดูแค่เธอดูแลด้วยรักและปลาทู
เลี้ยงไม่ยาก อ่าใช่
เนี่ยครับชอบงง
ฉันจะน่ารักให้เธอดู
เปลืองผมจำเปลืองกับปลาทู เปลืองปลาทู
อ่าโอเค
เปลืองปลาทูรักกับฉันนะดู เธอดูเธอดูรักกับฉันเธอดู
อ่ะลองอีกทีนะ
อยากให้เธอคิด อยากให้เธอคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว เลี้ยงไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกจะคอยทำตัวน่ารักให้เธอดู ร้องเมียวเมียวเดียวเดียวก็มา เข้ามาเข้ามาคลอกับเธอ เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงาก็แปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ ถ้าเธอจะขอฉันก็ให้กอดขอฉันก็ให้กอดจะหาน่ารักกว่านี้มีอีกไหม รักฉันนั้นไม่เสี่ยงเลี้ยงฉันนั้นไม่เหนื่อย ถูกว่าครับ
อืม
รักฉันแล้วไม่เสี่ยงเลี้ยงฉันแล้วไม่เหนื่อยถ้าเธออารมณ์ดีๆจะคอยมาร้องเมียวเมียวทั้งวัน
อืม ถูก
รักกับฉันไม่เปลืองอะไร เลี้ยงเอาไว้ในใจสักคน
อืม
รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่เธอดูแลด้วยรักและปลาทู ก็โซโล่
อืม แล้วต่อ
ร้องเมียวเมียวเดียวเดียวก็มา เข้ามาเข้ามาคลอกับเธอ เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงาก็แปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ รักกับฉันไม่เปลืองอะไร
อืม
เลี้ยงเอาไว้ในใจสักคน รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่เธอดูแลได้รักและปะทู
อืม
ถ้าเธอจะขอฉันก็ให้กอดขอฉันก็ให้กอดจะหาน่ารักกว่านี้มีอีกไหม รักฉันนั้นไม่เสี่ยงเลี้ยงฉันแล้วไม่เหนื่อยถ้าเธออารมณ์ดีๆจะคอยมาร้องเมียวเมียวทั้งวันคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว
อืม
คิดว่าฉันเป็นแมวสักตัว เลี้ยงไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกจะคอยทำตัวน่ารักให้เธอดู ร้องเมียวเมียวเดียวเดียวก็มา เข้ามาเข้ามาคลอกับเธอ เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงาก็แปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ
อืม
รักกับฉันไม่เปลืองอะไร เลี้ยงเอาไว้ในใจสักคน รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกก็แปลตรงๆว่าฉันต้องการไม่ใช่
อืม
รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่เธอดูแลได้รักและปลาทู เมียวเมียวเมียวเหงาเมียวเมียวเมียวเหงาก็แปลว่าก็แปลว่าฉันต้องการเธอ
แปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ
ก็แปลตรงๆว่าฉันต้องการเธอ รักไม่ยากหรอกเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่เธอดูแลได้รักและปลาทู
เออสองอันนี้มันซ้ำกันอันนี้ง่าย ก็คือนี่นี่นะ
ครับ
ไม่ใช่เรากับไม่ไม่ไม่ แปลว่าฉันต้องการเธอแล้วก็มารักอย่างไรมันรักวัตถุทีนี้เขียนไอ้นี่กำกับไปก่อนดีกว่า ปอนบอกครูดิว่าอันนี้อันนี้ A อะไร
A หนึ่งครับ
แล้วก็ต่อด้วย
A สองครับ
อ่าฮะ
หกครับ A สามครับ
อ่าฮะ
A สองครับ
อืม
A สามครับ
อืม
หกครับ A หนึ่งบวกครับ
A หนึ่งบวก
ครับ A สองครับ
A สอง
A สามครับ
A สาม
A สองลบครับ
สองลบ
A สามลบครับ
อ่าโอเคนี่เป็น pattern ของมัน
ยังเยอะ
เอออย่างเยอะ
ผมร้องมาตรงนี้ผมว่าใกล้หมดแล้ววงตรงนี้
ตึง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 เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยไม่ยาก
โซโล่ ครับมันจะยากข้างหลังนี่แหละครับ
มันก็จะมา เอ สอง และ เอ สาม ตัด เอ หนึ่ง ไป เอ สอง ก็คือร้องเมียวเมียวรักกับฉันใช่ไหมฮุกก็เหมือนเดิมถ้าเธอจะขอร้องเมียวเมียวรักกับฉันถ้าเธอขอก็คืออยากให้เธอคิดร้องเมียวเมียวถ้าเธอจะขอ แล้วก็มารักกับฉันร้องเมียวเมียวตัดอันนี้ออกไปตึง pattern เดิมตึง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 อันเดิมเนาะแล้วก็มา
ครับ
เอหนึ่ง
คิด
เปลี่ยนเนื้อคือคิดว่าฉันเป็นแมวสักตัวใช่ไหม
ครับ
เออสักตัวเลี้ยงไม่ยากหรอกอืมแล้วอะไรนะ จำได้ไหม
คิดว่าฉันเป็นแมวตัวคิดว่า แค่เธอ จะคอยทำตัวน่ารักให้เธอดูครับ
อ่าแล้วก็ร้องเหมียวเหมียวก็คือ
เอสองครับ
หนึ่งสองสามก็คือหนึ่งสองสามแหละหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเพียงแต่อันนี้เปลี่ยนเนื้อหนึ่งสองสามแล้วมาสองสาม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามตลอด ครับ
อยากให้เธอคิดร้องเหมียวเหมียวถ้าเธอขอร้องเหมียวเหมียวถ้าเธอขอร้องเหมียวเหมียวอ๋อเนื้อมันเปลี่ยนแค่นั้นเอง
เปลี่ยนครับ
อืม ลองดูเป็นภาพรวมอย่างนี้ไว้เดี๋ยวครูเปิด เปิดอันนู้นแล้วก็ลองมองแต่อันนี้พอนะ
ครับ ถ้าเปิดมันจะจำง่ายครู
จำได้หรือไม่ได้
มันจะจำง่ายครับเพราะมันมีคอรัสข้างล่างนะครับ
อ้าว
อุ้ย
พร้อมนะ
ครับ อยากให้เธอคิด
อยากให้เธอ
อยาก